ดับเบิลยู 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 คลิปกะฉ่อน ดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเปียกขอบคุณบายกระฉ่อนนะครับกระฉ่อนพาเที่ยววันนี้ก็ยังอยู่ที่วัดอรุณราชวรารามนะครับและตรงนี้ก็คือพระวิหารน้อยจุฬามณีนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างหลังผมนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้ต้องถามพี่หยองนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างและมีอะไรบ้างครับพี่หยองครับ
ครับอาคารหลังนี้ถือว่าเป็น อาคารโบราณนะของวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้
ครับ
นะเป็นอ่าเขาเรียกว่า มีสองอาคารหรือสองหลัง
อืมอืม
นะทางด้านใต้หรือว่าทางนี้
ครับ ครับ
นะเป็นพระวิหารน้อย
ครับ
ส่วนอีกหลังหนึ่งอยู่ทางขวามือของเรา
ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะเขาเรียกว่าพระอุโบสถน้อยเดี๋ยวเราจะพาไป
ครับผม
อันนี้ในส่วนนี้ที่เราเห็นด้านหน้านี้ก็คือ
คืออะไรครับ ครับ
องค์พระจุฬามณี
อื
นะครับซึ่งมีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะยืนรายล้อม
ม อืม อืมสี่สี่
จุฬามณีองค์นี้อยู่ อ่านะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะซึ่งถ้าย้อนกลับไปในสมัยกรุงธนบุรี
กรุงธนบุรีครับ
ครับตรงนี้เขาเรียกว่าโลงพระแก้ว
โลงพระแก้ว
อ่า คือในสมัยกรุงธนบุรีหลังจากที่ได้อัญเชิญ องค์พระแก้วมรกตหรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
ครับ
หรือชาวไทยเขาเรียกว่าพระแก้วมรกตเนี่ย
ครับ
นะที่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก
ครับ
ได้ไปทำสงครามหรือไป สู้รบกับหัวเมืองต่างๆได้รับชัยชนะก็ได้เรื่องเครื่องราชบรรณาการกลับมาก็คือองค์พระแก้วมรกต
ครับ อืม อ่า
ได้อัญเชิญมาสู่เมืองธนบุรี
อืม
นะฮะแล้วก็ได้นำมาประดิษฐานอยู่อย่างพระอุโบสถน้อยอ่ะพระวิหารน้อยแห่งนี้
ครับ
นะหรือเขาเรียกตรงนี้ว่าโลงพระแก้ว
อื
นะฮะ
ม
หลังจากที่มีการย้ายราชธานีของเมืองกรุงธนบุรีไปตั้งยังฝั่งพระนคร
ครับ
ก็ได้อัญเชิญนะพระแก้วมรกต
ครับ อืม
ไปประดิษฐานอยู่ยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
อืม
นะจนถึงปัจจุบัน
อืม
แต่เมื่อได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ว่าง
ครับ อ่าฮะ
นะก็เลย สร้าง สถูป
ครับ
มหาจุฬามณีนี้ขึ้นมา
ครับ
นะเป็นที่ประดิษฐานของ พระทันตธาตุหรือฟันของพระพุทธเจ้า
อืม
นะในครั้งแรก
ครับ
แล้วในครั้งที่สองก็ได้ บรรจุพระเกศาของพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะตรงนี้ก็เลยถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แห่งหนึ่งของวัดอรุณนะผู้คนที่เข้ามายังวัดอรุณมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แวะมาที่องค์พระจุฬามณี
อื
นะเพื่อกราบไหว้พระทันตธาตุแล้วก็พระเกศาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ม
นะครับ
นี่คือพระวิหารน้อยจุฬามณีอันนี้ฝั่งทิศ
ใช่ครับ ทิศใต้ของ
ทิศใต้
เขาอาคารทั้งสองหลัง
เมื่อกี้พี่หยองบอกว่ามีอยู่สอง
ใช่
สองพระวิหาร
ใช่ ตรงอีกอีกอีกที่หนึ่งเขาเรียกว่าพระอุโบสถน้อย
เอาละ อ่าพระอุโบสถน้อย
อ่าในสมัยก่อนอาจจะเป็นโบสถ์โบสถ์เก่าอันนี้คือวิหารเก่า
อ่า ครับ
ในสมัยกรุงธนบุรี
อืมเอาละครับท่านผู้ชมครับ
นะครับ
นี่คือสิ่งดีๆครับที่ทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอม มอบให้กับท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะครับท่านผู้ชมก็สามารถติดตามรายละเอียดนะครับได้ที่ทางเว็บกะฉ่อนดอทคอม นะครับโซเชียลแคมก็กะฉ่อนดอทคอม ถ้าไปทาง YouTube ครับที่ค่ายเพลง กะฉ่อนดอทคอม และ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดนะครับและอีกหนึ่งช่องทางครับ ดับเบิลยู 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 คลิป ดอท กะฉ่อนดอทคอม สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่หยองมากนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปทุนเลย
เดี๋ยวเราไปที่พระอุโบสถน้อย
ครับ
เดี๋ยวเราไปกราบพระเจ้าตาก
เอ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
นะ ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยกันเลย
ครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม